เมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 11 มกราคม หรือวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็ได้มีการจัดงานวันเด็กอย่างยิ่งใหญ่ โดยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทหาร ตำรวจ ห้างร้านบริษัทต่างๆ ที่ยกทัพขนความสนุกสนานมามอบให้กับเด็กๆค่ะ โดยพิธีเปิดงานนั้นได้มีขึ้นในเวลา 8:30 น.โดยนายนฤทธิ์ นิรามยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งได้มีการอ่านสารจากนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 หลังจากนั้นค่ะจึงได้มีการมอบรางวัลให้กับเด็กเยาวชน ซึ่งมีความสามารถในด้านต่างๆ อีกทั้งยังได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร การแสดงหลากหลายชุดจากโรงเรียนต่างๆ และการจับแจกของรางวัลทั้งจักรยาน เครื่องใช้ไฟฟ้าและรางวัลใหญ่ๆอีกหลายรายการค่ะ ส่วนบูธด้านล่างเวทีนั้นนะคะ ก็สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ค่ะ ผู้ปกครองได้พาเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมกัน รับของขวัญของแจกเล่นเกมกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งวันนี้นะคะ บริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัดค่ะ ก็ได้ร่วมออกบูธงานวันเด็กแห่งชาติด้วยเช่นกัน โดยมีการเล่นเกมแจกของขวัญของรางวัลต่างๆ มากมายให้กับเด็กๆ วันนี้นะคะจึงนับว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทุกภาคส่วนตั้งใจจัดเพื่อความสุขให้กับเด็กทุกคนค่ะ
สนับสนุนโดย เรียนมวยไทยกับครูหนึ่ง ดีกรีแชมป์โลกที่ NT2B มวยไทย Academy ชั้น 4 ณ พุพลาซ่า